ครับ คลิปนี้ก็ขอ สวัสดีอีกรอบนะครับผม คลิปนี้ก็สิมาอัปเดตให้เบิ่งนะครับหลังจากที่ล้าง ทั้งนอกทั้งในออกนะครับ ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับผมที่ติดตาม รับชมรับเบิ่งนะครับผม ที่ชมได้นะครับผม พี่น้องก็ ให้ความสนใจอยู่นะครับรถคันนี้ก็โทรมา สองสามท่านนะครับผม ล้างเขาก็เลี้ยวนะครับกะสิ พามาเบิ้งน้ำกันนะครับบัดนี้ หลังจากที่ล้างแล้วนะครับ ขี่ฝุ่นขี่ไงเขา ใส่ น้ำล้างออกเลยนะครับผม มีไฟอันนี้นะครับไฟอันนี้บ่ครบฝาขอบบ่มีอันหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวคันจังใดสิหามาใส่ให้นะครับอันใดมัน หลุด ออกนะครับ ล้างนะครับเหลือเสร็จนะครับบัดนี้ เสร็จ แวกเสร็จเงานะครับ ใส่พื้นนี้บ่มีผุนะครับผม บ่มีผุนะครับ ซี่ก็เอาน้ำ ฉีดออกนะครับ เครื่องอัดฉีดฉีดออกนะครับเครื่อง แห้งดีนะครับผม เครื่องแห้งเลยครับ พื้นบ่มีผุนะครับผม สำหรับพื้นนี่ งามนะครับผม รถกะ ถือว่าสภาพ ดีนะครับผมคันนี้ กระบะคอก พร้อมใช้งานนะครับผม คอกไม้แข็งนะครับผม เจ้าของเพิ่นว่าตะคอกนี่ราคาไม้นี่ซื้อไม้หมดสามหมื่นนะครับบ่ทันรวมค่าสร้าง ตอนที่ใช้นะครับ มาเบิ่งคันซี่กันนะครับบัดนี้ ซี่นี่งามๆเลยครับผม ถังน้ำมันก็ งามนะครับผม ซี่บ่มีหม่องผุนะครับผม บ่มีผุบ่มีดามนะครับผม คัสซี่ สวยงามนะครับ ช่วงท้ายก็เป็นประมาณนี้นะครับผม มีผ้ามุงให้พร้อมนะครับ ท้ายเบิ้งอีกรอบนะครับผม คลิปแรกครับท้ายลงไป ล่องเครื่องล่องยังให้เบิ้งแล้วนะครับ สำหรับนี่ก็สิเป็นผ้า พรมปูนะครับ บ่ขาดนะครับผม เดี๋ยวก็สิเอาประกอบขึ้นใส่ให้นะครับ เบิ้งคัสซี่ ฝั่งนี้นะครับ งามๆเลยนะครับ ต่างอัดฉีดออกแล้ว ก็ ผมมีอย่างไรครับผม เครื่องข้างนี้ก็แห้งดีนะครับผม เครื่องแห้งดีนะครับ แผงประตูอยู่ครบนะครับผม มาเบิ้งพื้นข้างนี้นะครับ เหลือเสือนะครับผมรถอายุ ปานนี้ ถือว่ารักษาได้ดีนะครับพวกพื้นพวกหยังบ่ผุบ่หยังเลยนะครับผม เดี๋ยวเสียวหัวลงให้เบิ้งดีกว่าครับ แป๊บนึงนะครับผม นี่นะครับผม อ่างออกอะ สีไข่ๆนะครับแต่ก็มีสี สีเป็นสีที่เขาพ่นไม้นะครับมันมันก็สีมีหลอกแน่นิดหน่อย แต่บ่ผุครับรถบ่ผุ บางๆครับ ออกมาก็ พ่นเลยนะครับพ่นสีนี้เลย เห็นรถสองแถวเลย นะครับ รถอยู่สารคามนี่แหละครับอันนี้ ก็ได้คุยได้สอบถามกับเจ้าของเพิ่นเองนะครับอันนี้ สืบต่อจากเจ้าของเพิ่นมาเองเลยนะครับ ก็เล่าประวัติความเป็นมาให้ฟังหมดแล้วครับรถคันนี้เป็นมาจังได นี่นะครับทางใน ขั้นใน เสร็จ แบกเสร็จหยังนะครับ บอกมีขาดอยู่ทั้งนั้นแหละครับผม ข้างหลังนะครับผม สวยๆเลยครับผม ตัวนั้นนี่เป็น เป็นออดเป็นจริงนะครับเวลาเขาเจ้ากดเนาะ เขาเจ้าก็ยังไม่ได้ถอดออกอยู่นะครับ สวยงามครับผม สภาพโดยรวม ประตูกับปิด สนิทดีนะครับผม ส่วน มีแม่แรงมีหยังครบนะครับรถคันนี้ แม่แรง เดี๋ยวก็จะเอาใส่ขึ้นให้นะครับแม่แรง พวกบอกขันหล่ออหยังนะครับเดี๋ยวจะเอาขึ้นใส่ให้นะครับ ก็มีขวแบตตรงนี้นะครับผม ขวแบตตรงนี้นะครับแบตเป็นว่าเปลี่ยนใหม่อยู่นะครับแต่ว่า ขวมันหลวมนะครับ มันกินใน กินใน ขวไปนะครับข้างหนึ่ง เลยได้ใส่ตัวขีบนี่ไว้นะครับผมใช้ได้ครับผม ได้ได้สตาร์ทปกตินะครับผม มาเบิง มาชมได้นะครับผมอยู่สารคามนะครับผม ราคาอาจจะ สูงแน่จักหน่อยนะครับ แต่ก็ได้ความสดของของรถนะครับ ผมก็ซื้อเพิ่นผมก็บ่ต่อหยังเลย ถามว่าเพิ่นสิขายเท่าใดก็ ไปซื้อเลยครับเพราะว่ารถคันนี้เห็น เห็นมาแต่หลายปีแล้วครับ เป็นรถสองแถวตะกี้ก็ เป็นหลังคาสองแถวนะครับ เรียน อยู่นะครับเห็นเพิ่นก็ เดี๋ยวมาเปลี่ยนเฮ็ดเป็นรถแก้เขานะครับ ขับผู้เดียวนะครับรถคันนี้ เป็นเจ้าของคนเดียวนะครับ ตั้งแต่ออกศูนย์นะครับ ข้างหน้าก็จะมีนั่นนะครับผม ห้อยสีมันหลอกออกนะครับผม สีหลอกสียังออกนะครับ แต่บ่ผูนะครับรถ ไอ้เดิมได้นั่นคักอยู่ครับ กับเครื่องมันนะครับผมคัน ผู้ใดได้เบิ่ง คลิปมื้อเช้านี่เนาะก็สิเห็นเคียงมันเนาะครับผม เคียงมันนี่ กิ๊กเลยครับบ่มีพ่นบ่มีไอบ่มีนั่นเลยนะ ครับดีนะครับตัวนี้ NKR ด้วยครับผม NKR บ่ เอ็น พี อาร์ ด้วยครับ เค อาร์ ร้อยยี่สิบแรง ประตูไม่ตกครับ ยืนส่งอยู่ดีนะครับ เบิ่งเอานะครับผมผืนมัน ผืนรถนี่ป้า ว่ามัน คักอยู่แหละครับ <laughs> สภาพ คันละ สองแสนกว่าบาทก็มีนะครับผมก็เห็น คันละแสนกว่าบาทก็มีนะครับแต่สภาพบ่เป็นจังซี่นะครับ ก็บ่มานะครับคันใดมัน สภาพบ่ดี นี่นะครับปลดพวงมาลัย พวงมาลัยธรรมดานะครับผม รถห่างแท้นะครับผม ไม่สามแสนโลนะครับผม เบาะขาดตรงนี้นะครับนี่เบาะขาดตรงนี้ครับ สามแสนสามนี่มาต่อรองกันเอาครับผมมาตีเอานะครับ ตีมาชมเอากันเอานะครับ อันใด ว่าลดใดก็ลดให้กันไปนะครับผม ราคา ก็สิขายเงินสดก่อนนะครับผม ส่วนจัดไฟแนนซ์ก็ ยังคันได้เอารถไปเช็ค ยอดเช็คหยังอยู่นะครับแต่ ปีสี่หนึ่งนี่ก็น่าจะ ได้อยู่ประมาณ สองแสนห้าไปหาสามแสนนี่ได้อยู่ครับผมคิดว่านะ รถเป็นรถห่างแท้นะครับคันนี้ งามนะครับ ปึ๊บเดียวนะครับ สำหรับท่านใดหาใช้งานผมว่าบ่ผิดหวังแน่นอนครับคันนี้ รอลูกค้าอยู่นะครับผม <coughs> สำหรับ NKR นะครับรถปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับผม เครื่องร้อยยี่สิบแรงนะครับ ราคาก็สามแสนสาม สามแสนสามหมื่นนะครับผม คุยต่อรองกันได้นะครับผม เอาอีกคันหนึ่งนะครับมีสองคัน สำหรับคันนี้ก็ ยังอยู่นะครับผม เป็นหกเมตรสี่สิบนะครับ พี่น้องก็ สนใจอยู่นะครับแต่ว่าเพิ่นว่ามันสั้นนะครับ เพิ่นอยากได้เจ็ดเมตร ก็ บ่เป็นหยังนะครับผม อันนี้ก็แต่ง ไปเรื่อยๆนะครับรออะไรแต่งอีกนะครับผมรออะไร แต่ง นะครับท่านนี้ ก็ ล้อบังฝุ่นนะครับผม ล้อบังฝุ่นบังฝุ่นทั้งหลังนะครับ สร้างบังฝุ่นทั้งหลังมาใส่นะครับ เพราะว่ามันบ่มีบังโคลนนะครับ นี่ คอยเฮ็ดไปนะครับผม นี่ก็ อันว่า เฮ็ด ไปนี่นะครับมันขายบ่ได้ก็ บ่ทันได้ เฮ็ดอิหยังไปนะครับผม อันนี้ยังไปหลายนะครับ อันนี้มันเปิดได้อยู่นะครับนี่ตรงนี้ แต่เบาตรงนี้มันบ่มีปิดนะครับ ประตูก็เปิดปิดได้นะครับ ข้างในก็เฮ็ดเป็นจั่งซี้นะครับผม ถอดรื้อออกมาล้างแล้วนะครับ ก็ซื้อ ซื้อพรม หนังตัวนี้มาใส่นะครับผม แอร์ก็เย็นแล้วนะครับผม ข้างในก็งามดีครับผม เป็นเบาะนอนนะครับมันก็สิเป็นแปลกๆเนาะรถ ทางนั้นก็ แก้ไขโดยเอาแผ่นนี้เข้าไปยัดใส่ตรงมันขาดนะครับผม นี่เลยคอยเฮ็ด คอยแต่งให้นะครับตรงนั้นมันบ่มีก็ เฮ็ดแก้ไขไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับผม คอยเฮ็ดเอานะครับ ก็สิเหลือ ปลอกนวมพวงมาลัยนะครับผมกับขาเกียร์ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวสิเปลี่ยนให้นะครับ ยางง่ายโพดนะครับผม ยางหนาเป็น ยางยางพันเลยนะครับยางหนาคันนี้ ยางหลังเป็นยางเก่านะครับ ฟืนไฟยังก็ออก หมดแล้วนะครับคันนี้ พ่นสีกระทะหล่อไม่ก็ดูดีขึ้นไปนะครับผมคอย เฮ็ดคอยแต่งไปนะครับ <coughs> คันนี้หัวกับบ่ผุนะครับผมแต่กะสีก็มีแตก นะครับ ตามอายุการใช้งานนะครับ คันว่าสิเฮ็ด เก็บสีหัวใหม่ไปก็ มันก็บ่ได้ ถือว่าขี้ร้ายปานใดนะครับ แค่สี มันแตกมันนั่นซื่อ เดี๋ยวก็ สิ แต่งเรียบร้อยแล้วแล้วก็สิรีวิวให้เบิ่งอีกทีหนึ่งนะครับคันนี้ เอฟ เอฟ สาม เอช นะครับผม ร้อยเก้าห้าแรงครับ เครื่อง เอช โอ เจ็ด ดี นะครับผม เครื่อง เอช โอ เจ็ด ดี ร้อยเก้าห้าแรง นี่นะครับผม สำหรับท่านใดสนใจก็มาเบิ่งรถได้นะครับ อยู่สารคามนะครับผม เอาเป็นว่า คลิปนี้ก็ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผม สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับผมเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด หนึ่ง หก แปด แปด ศูนย์ นะครับผม พิกัดอยู่มหาสารคามนะครับผม อำเภอเมือง นะครับ มาบ่ถือกันได้ก็โทรมาถามได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ